สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับการพูดถึง TOP 10 อันดับชื่อเสียงของวง Girl Group ที่ถูกพูดถึงแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในเดือนเมษายนของปี 2022 นะครับสำหรับการจัดอันดับครั้งนี้นะครับข้อมูลเนี่ยก็มาจาก Korea Institute of Corporate Reputation นั่นเองนะครับก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลการจัดอันดับมูลค่าแบรนด์ของฝั่ง Girl Group ประจำเดือนเมษายนนี้ออกมา และอันดับในเดือนนี้นะครับก็มีวง Girl Group วงใหม่เนี่ยที่พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ขึ้นมาในอันดับที่สูงมากๆนะครับหลายๆคนนั้นก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าวง Girl Group ที่จะได้อันดับหนึ่งในเดือนนี้นั้นจะเป็นใคร แต่ที่แน่นอนนะครับวง Girl Group หลายๆ วงนั้นเนี่ยก็ยังคงอยู่ในอันดับที่แข็งแกร่งมากๆและที่สำคัญนะครับเดือนนี้เนี่ยมีการขยับมีการเปลี่ยนอันดับของ Girl Group เนี่ยหลายอันดับเลยนะครับจากในเดือนก่อนหน้านั้นเนี่ยที่อันดับหลายๆ อันดับเนี่ยก็คงที่หรือบางวงเนี่ยก็ยังคงอยู่ในอันดับ top 10 นะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยมีการขยับขึ้นลงกันที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดือนก่อนหน้านั้นอย่างมากมายเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันเลยนะครับอันดับที่ 10 นะครับได้แก่วง aespa นั่นเอง aespa สาวกวางยาของเรานะครับก็มาอยู่ในอันดับที่ 10 ของเดือนเมษายน หลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยได้มีการประกาศออกมาว่าพวกเธอจะได้เป็น Muse Brand คนใหม่วงใหม่ให้กับแบรนด์แฟชั่น street ชื่อดังนะครับนั่นก็คือ MLB นั่นเอง ในเดือนนี้เนี่ยก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 10 เลยนะครับสำหรับสาววัยรุ่นกวางยา aespa ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีผลงานเพลงปล่อยออกมา แต่ว่างานโฆษณางานต่างๆเนี่ยก็ยังชุกอยู่เลยนะครับสำหรับ aespa ทั้ง 4 คน มากันต่อเลยที่อันดับที่ 9 นะครับ อันดับที่ 9 นั้นเนี่ยก็คือวง IVE นั่นเองสำหรับ IVE เนี่ยก็เพิ่งจะ comeback มาสดๆร้อนๆเลยนะครับกับเพลง LOVE DIVE และที่สำคัญในการ comeback ครั้งนี้พวกเธอได้รับคำชื่นชมมากเลยกับเพลงที่ต่างสไตล์ไปจากเพลง Eleven เพลงเดบิวต์นะครับแต่ว่า LOVE DIVE เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นเพลงที่ติดหูมากๆแถมชาร์ตดิจิทัลของ IVE ในการ comeback ครั้งนี้ก็ยังดีมากๆอีกด้วยเรียกได้ว่ากลายเป็นวง Girl Group อีกหนึ่งวงนะครับที่มาแรงมากๆถึงแม้ว่าจะเดบิวต์มาได้ไม่นานก็ตาม ส่งผลให้ IVE นะครับสามารถคว้าอันดับที่ 9 ของการจัดอันดับประจำเดือนเมษายนนี้ไปได้ ทั้งๆที่เพิ่งจะ comeback ได้ไม่กี่วันเอง น่ากลัวมากๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งวง Girl Group ที่น่ากลัวเลยสำหรับ IVE แล้วก็การ comeback ของพวกเธอ LOVE DIVE นะครับอันดับที่ 8 นะครับนั่นก็คือวงรุ่นพี่อย่าง APINK นั่นเอง APINK นะครับในตอนนี้เนี่ยก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าจะมีการ comeback ครบรอบ 11 ปีการเดบิวต์ของพวกเธอกับเพลงใหม่นะครับแต่ว่าก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นั่นก็คือการออกจากวงของสมาชิกอย่าง son naeun นั่นเองนะครับที่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่านาอึนนั้นจะยุติกิจกรรมเกี่ยวกับ APINK แล้วก็การเป็นสมาชิกของวง APINK เพื่อเดินหน้าทำงานเดี่ยวของเธอที่มีอยู่มากมายในตอนนี้นะครับและการตกลงของทั้งสองค่าย แล้วก็ของสมาชิกจาก APINK แล้วก็นาอึนเองเนี่ยก็จบลงด้วยดี เป็นการพูดคุยกันที่ดีแล้วก็แต่ละคนต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้นาอึนก็ได้มีการประกาศออกจาก APINK แล้ว แต่ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าการ comeback ฉลองครบรอบ 11 ปีของ Apink นั้นเนี่ยนาอึนจะได้เข้าร่วมเป็นการส่งท้ายหรือเปล่ายังไงก็มารอติดตามกันนะครับแต่ในตอนนี้นั้นความนิยมของ Apink เนี่ยก็ยังคงมีอยู่มากเลยนะครับในเดือนเมษายนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 8 เลยสำหรับการจัดอันดับเรียกได้ว่าพวกเธอนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเดบิวต์มานานแต่ความนิยมนั้นเนี่ยก็ไม่เคยที่จะหายไปเลยนะครับยังคงอยู่ในอันดับที่สูงมากๆแล้วก็ยังอยู่ในอันดับที่1ถึง10 ตลอดเลย มากันต่อเลยนะครับทุกคนที่วงต่อไป วงต่อไปก็คือวงที่ได้อันดับที่ 7 นะครับและอันดับที่ 7 นั่นก็คือ Oh My Girl นั่นเองสำหรับ Oh My Girl เนี่ยก็ได้มีการ comeback มาเช่นกันนะครับกับเพลง Real Love และแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆเลยเพราะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีเลยจาก Oh My Girl และพวกเธอนั้นเนี่ยก็ยังคงต่อยอดกระแสได้ดีมากๆนะครับยังคงกระแสของวงไว้เนี่ยได้ดีเลย รวมไปถึงสมาชิกรายบุคคลเนี่ยก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก การ comeback ครั้งนี้ของพวกเธอเนี่ยแฟนๆก็ชื่นชอบกันมากๆเลย เพราะว่าเริ่มที่จะกลับมาทำแนว Fairy Tale ที่วงนั้นเนี่ยเดบิวต์มาในคอนเซปต์นี้ และแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชอบคอนเซปต์นี้กันมากเลยนะครับ แต่ว่าเป็น Fairy Tale ที่ดูโตขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ และก็ยังได้รับความสนใจจากทั้งแฟนคลับ แล้วก็สื่อมวลชนจากทางเกาหลี รวมไปถึงประชาชนทั่วไปเช่นกันนะครับ ก็เลยส่งผลให้ Oh My Girl นั้นเนี่ยสามารถคว้าอันดับที่ 7 จากการจัดอันดับ Girl Group ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเดือนเมษายนนี้ไปได้ ยังไงแฟนคลับของ Oh My Girl ก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Oh My Girl ในการคว้าอันดับที่ 7 ครั้งนี้มาได้นะครับสำหรับอันดับต่อไปนะครับนั่นก็คืออันดับที่ 6 นั่นเอง อันดับที่ 6 ก็คืออูจูซนยอนะครับหรือว่า Cosmic Girl ในเดือนนี้นะครับ Cosmic Girl สามารถคว้าอันดับที่ 6 ไปได้ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยกระแสน่าจะมาจากรายการ Queendom Season 2 ที่ on air ไปแล้ว 2 EP นะครับและใน EP ที่ 2 นี้ Cosmic Girl เธอก็ได้ขึ้นโชว์ด้วยแถมโชว์ของ Cosmic Girl เนี่ยยังเรียกเสียงจากแฟนๆได้ดีมากๆ ได้รับคำชื่นชมมากมายเลยนะครับกับโชว์ที่ดีแล้วก็อลังการมากๆเลย Cosmic Girls ในเพลง As You Wish นะครับและดูเหมือนว่าเพลงประจำปีใหม่ในตอนนี้นั้นเนี่ยจะไม่ใช่เพลงที่มีคนกลับมาฟังแค่ช่วงปีใหม่แล้วนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยได้รับความชื่นชมและก็ได้รับการพูดถึงมากเลยหลังจากที่ Cosmic Girl ได้มีการนำเพลงนี้ไปโชว์ในรายการ Queendom 2 ถึงแม้ว่าโชว์นั้นเนี่ยจะมีปัญหามีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับแต่แฟนๆนั้นเนี่ยก็มองข้ามไปหมดเลยเพราะว่าโชว์ที่เหลือเนี่ยมันอลังการมากๆและ Cosmic Girl เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆเช่นกันดังนั้นเนี่ยข้อผิดพลาดเหล่านั้นจึงกลายเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆนะครับที่แฟนๆนั้นเนี่ยมองข้ามไปโดยปริยายเลย และก็ส่งผลให้ Cosmic Girl นั้นเนี่ยสามารถคว้าอันดับที่ 6 ในการจัดอันดับครั้งนี้มาได้เรียกได้ว่าความปังนั้นกำลังจะเข้ามาหา Cosmic Girl แล้วนะครับอันดับต่อไปก็คืออันดับที่ 5 นะครับตอนนี้เราเดินทางกันมาครึ่งทางแล้ว อันดับที่ 5 นั่นก็คือ Girl Group จาก JYP Entertainment TWICE นั่นเองนะครับสำหรับ TWICE นั้นเนี่ยกระแสของพวกเธอก็ไม่มีวันหายไปเลย ถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะไม่ได้มีการปล่อยเพลงออกมา แต่ว่าการทัวร์คอนเสิร์ตของ TWICE นั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับกระแสแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีสุดๆไปเลยนะครับจากฝั่งอินเตอร์และที่สำคัญนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีข่าวลือออกมาเกี่ยวกับการเดบิวต์โซโล่ของหนึ่งในสมาชิกจาก TWICE นั่นก็คือนายอนนั่นเองนะครับสาวสวยจาก TWICE ของเราคนหนึ่งเนี่ยก็มีข่าวลือออกมาแล้วยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทาง JYP นั้นเนี่ยจะออกมายืนยันความจริงเมื่อไหร่ ถ้าหากว่านายอนนั้นได้เดบิวต์โซโล่จริงๆเนี่ยจะต้องได้รับการตอบรับที่ดีม มากๆแน่นอน เพราะแฟนๆของ TWICE นะครับเหล่า Once เนี่ยก็ได้มีการรอการเดบิวต์โซโล่ของสมาชิกจาก TWICE เนี่ยมานานมากๆแล้ว แถมในตอนนี้ TWICE แต่ละคนเองสมาชิกก็เริ่มที่จะรับงานเดี่ยวกันแล้วนะครับ แฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลยที่จะได้เห็นผลงานใหม่ๆ ผลงานในด้านอื่นๆจากสมาชิกของ TWICE กันบ้าง ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับ TWICE แล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับ TWICE ในการคว้าอันดับที่ 5 มาได้นะครับทุกคน มากันต่อเลยนะครับที่อันดับต่อไปอันดับที่ 4 นั่นก็คือวง Girl Group วงแม่ที่ไม่มีวันหายไปจากการจัดอันดับเลยทั้งๆที่ไม่มีการปล่อยเพลงมานานมากๆแล้วนะครับนั่นก็คือ Girls' Generation หรือว่าโซนยอชิแดนั่นเองสำหรับ Girls' Generation นะครับในเดือนนี้ก็สามารถคว้าอันดับที่ 4 มาได้ ทั้งๆที่ไม่ได้มีการปล่อยเพลงหรือว่ามีผลงานเพลงของวงออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็น Girls' Generation หรือว่าในฐานะของ Sub Unit อย่าง OGG นะครับมีเพียงแค่ leader อย่าง Taeyeon เท่านั้นที่ปล่อยเพลง comeback มาอย่าง INVU นะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลย ในเดือนนี้เอง Girls' Generation นั้นก็ยังคงคว้าอันดับที่ 4 มาได้จากการจัดอันดับชื่อเสียงของวง Girl Group นะครับเรียกได้ว่าแม่นั้นเนี่ยไม่คำไม่หายไม่ตายไม่จมนะครับแฟนๆเนี่ยก็ยังคงรอการ comeback กลับมาอีกครั้งของ Girls' Generation ในฐานะของวง Girl Group แห่งชาติของเกาหลี แล้วก็มาในรูปแบบของเต็มวงนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือข่าวแกงออกมาขนาดไหนเนี่ยเหล่าโซวอนก็ไม่ย่อท้อไม่เคยบากบั่นที่จะรอเลยนะครับยังไงก็มารอดูกันโซวอนเขาจะสมหวังกันไหมนะครับทุกคนเพราะเราเองเนี่ยก็รอการ comeback ของ Girls' Generation อยู่เหมือนกันยังไงก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Girls' Generation กับการ comeback ของพวกเธอด้วยนะครับทุกคนว่าจะมากันเมื่อไหร่มากันต่อเลยที่อันดับที่ 3 แล้วนะครับในตอนนี้เราก็เข้าสู่top 3 แล้วของการจัดอันดับประจำเดือนเมษายน ทุกคนคิดว่าอันดับที่1ถึง3เนี่ยจะมีวง Girl Group วงไหนที่สามารถคว้าไปได้บ้างคอมเมนต์คาดเดากันได้เลยนะครับทุกคนถ้าอย่างนั้นเราก็จะขออนุญาตประกาศอันดับที่ 3 กันแล้วนะครับสำหรับอันดับที่ 3 นั่นก็คือ Red Velvet นั่นเอง Red Velvet นะครับก็ได้มีการ comeback ไปเช่นกันกับสดๆร้อนๆเลยในเพลง FEEL MY RHYTHM นะครับซึ่ง FEEL MY RHYTHM ในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในอันดับชาร์ตแต่ละชาร์ตในเกาหลีที่ดีมากๆ และก็เป็นเพลงที่ได้รับการตอบรับจากแฟนๆเนี่ยที่ดีสุดๆไปเลย ยอดอัลบั้มนะครับก้าวกระโดดขึ้นมาจนได้รับฉายา Queen of Spring นะครับ Red Velvet นั้นเนี่ยพวกเธอเติบโตอย่างก้าวกระโดดแล้วก็เติบโตมาอยู่ตลอดทั้งๆที่เดบิวต์มานานแล้วแต่ว่าการเติบโตของวงนั้นเนี่ยไม่เคยที่จะหยุดเลยนะครับแถมยังพุ่งขึ้นเรื่อยๆ และการ comeback ครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับการพูดถึงมากๆเลย อย่างตัวเพลงแล้วก็ตัว MV เนี่ยก็มีคนออกมาชื่นชมในงาน art ของ Red Velvet กันอย่างมากมาย ถูกใจเหล่าศิลปิน artist จนมีคนนำคลิปนี้ไปพูดเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับศิลปะเนี่ยมากมายหลายช่องเลยนะครับ สมกับฉายา Queen of Concept ที่ทางเกาหลีเนี่ยได้มอบให้กับ Red Velvet มากๆเลย และในเดือนนี้ Red Velvet ก็สามารถคว้าอันดับที่ 3 จากการจัดอันดับครั้งนี้มาได้ เรารับฟรีทุกคนอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับ Red Velvet กันนะครับ มากันต่อที่อันดับต่อไปนั่นก็คืออันดับที่ 2 นะครับ อันดับที่2นั่นเนี่ยก็เป็นวง Girl Group ที่ไม่มีการ comeback เช่นกันนะครับทุกคน แต่ว่าก็มีผลงานการขายของต่างๆเนี่ยออกมาแบบ รัวๆเลย และวงนี้ก็คือวงแม่ค้า BLACKPINK นั่นเอง BLACKPINK นะครับก็สามารถคว้าอันดับที่ 2 มาได้ทั้งๆที่ไม่ได้มีผลงานเพลงอะไรปล่อยออกมาเลย แต่ว่าผลงานการขายของขายสินค้าต่างๆเนี่ยก็ยังคงชุกชุมมากๆนะครับ และตลอดระยะเวลาของ BLACKPINK นั้นในเดือนนี้ก็มีการพูดถึงมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นงานสินค้าต่างๆ งานแฟชั่นต่างๆ แม้กระทั่งว่าสาวๆเดินทางกลับบ้านเกิด อย่าง Lisa เนี่ยก็กลายเป็นข่าวโด่งดังทั้งในเกาหลีแล้วก็ในประเทศไทยเลย ก็เลยส่งผลให้ BLACKPINK นะครับสามารถคว้าอันดับที่ 2 ในเดือนนี้มาได้ และก็เป็นการคว้าอันดับที่ BLACKPINK นั้นเนี่ยไม่เคยที่จะขยับไปไหนเลยนะครับก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ 1 2 3เนี่ยอยู่เรื่อยๆเลย ความนิยมของ BLACKPINK เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจริงๆนะครับทั้งๆที่ไม่มีผลงานเพลง แต่ว่าแฟนๆนั้นเนี่ยก็ยังคงเกาะติดกระแส แล้วก็มีเรื่องราวให้ออกมาพูดถึงกันทุกวันจริงๆเลยสำหรับสมาชิกทุกคนใน BLACKPINK แล้วก็ตัววง BLACKPINK ด้วยนะครับและสุดท้ายเราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับทุกคนคิดว่าอันดับที่ 1 ในเดือนนี้นั้นจะเป็นวง Girl Group วงไหนลองคอมเมนต์มากันนะครับเราจะให้ทุกคนเป็นระยะเวลา 5 วินาที 5 4 3 2 1 0 และวง Girl Group ที่สามารถคว้าอันดับที่ 1 ประจำเดือนเมษายนนี้ไปได้นั่นก็คือ Yam Be the TOM Boy G Idol นั่นเองนะครับสำหรับ Idol นั้นสามารถคว้าอันดับที่ 1 มาได้เรียกได้ว่าขยับขึ้นมาแบบก้าวกระโดดมากๆ ในช่วงเดือนที่ Idol นั้น comeback นะครับเราก็ได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับการจัดอันดับไปเหมือนกันแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาสอบถามว่าทำไม Idol นั้นยังไม่ติดอันดับนะครับและนี่ก็เป็นคำตอบแล้วเพราะว่าการ comeback ของ Idol นั้นเนี่ยยังไม่ได้ถูกจัดอันดับข้อมูลนั่นเองในเดือนนี้นะครับหลังจากที่ได้มีการจัดอันดับข้อมูลใหม่ของเดือนใหม่ Idol นั้นเนี่ยเธอก็กระโดดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 เลย เพราะว่ากระแสของ Idol นั้นในตอนนี้นะครับดีมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวเพลง TOM Boy อัลบั้ม I Never Die แล้วก็สมาชิกรายบุคคลก็ได้รับการพูดถึงเนี่ยมากมายรวมไปถึงตัววงเองเนี่ยก็ได้รับการพูดถึงมากมายเช่นกันจนสามารถคว้าอันดับที่ 1 ของเดือนเมษายนนี้ไปได้นะครับเรียกได้ว่าการ comeback ครั้งนี้ของ Idol นั้นเนี่ยกลับมาแบบปังมากๆ กลับมาสมศักดิ์ศรีมากๆ และกลับมาบอกกับทุกคนว่าพวกเธอนั้นเนี่ยจะไม่มีวันตายจริงๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการยืนยันการการันตีแล้วนะครับว่า Idol นั้นเธอก็เป็นอีกหนึ่งวง Girl Group ที่น่ากลัวมากๆ ถึงแม้ว่าสมาชิกคนหนึ่งเนี่ยจะหายไปจากวง แต่ว่ากระแสของวงนั้นเนี่ยก็ยังคงดี แถมความสามารถของสาวๆเนี่ยก็ยืนยันแล้วก็การันตีแล้วว่าการทำเพลงเองกันของพวกเธอนั้นเนี่ยก็สามารถคว้า Perfect All Kill มาได้ถึง100กว่าครั้ง แถมเพลงนี้เนี่ยก็ยังได้รับสถิติมากมายเลยจริงๆนะครับเหล่าเนเวอร์แลนด์ทุกคนเนี่ยก็หายห่วงกันแล้วว่าการกลับมาครั้งนี้ของ Idol นั้นเนี่ยจะน่าเป็นห่วงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรให้น่าห่วงแล้วแถมยังต้องมารอลุ้นสถิติใหม่ๆกันทุกครั้งเลยยังไงเหล่าเนเวอร์แลนด์ทุกคนก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีกับการคว้าอันดับที่ 1 ของ Idol ครั้งนี้กันด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับวง Girl Group ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ถูกพูดถึงมากที่สุดในเดือนเมษายนของปี 2022 ใครเป็นแฟนคลับวงไหนกันบ้างก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีนะครับแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้ง 10 อันดับเลยเพราะว่าแต่ละวงนั้นเนี่ยก็ทำงานกันอย่างหนักมากๆนะครับจนได้รับการพูดถึงมากมายขนาดนี้สำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง